ยายหวัดดีค่ะ โอ้ มีคนเก็บเห็ดมาฝากยาย มีเห็ดอีหยังแหน่ยาย
นี่เห็ด
ยกเบิ่งกัน
ข่า
ยกขึ้นเบิ่งกันนะ
เห็ดผึ้งแข็ง
ใส่อันนั้นเห็ดอีหยังนะ
อันนี้เห็ด
ยกขึ้นเบิ่ง เว้าแห้งๆ
เขาสิว่าเห็ดนกยูงเนาะ
เห็ดเผิ่งนกยูง
อืม
บ่ ใส่เบิ่ง
อันนี้เห็ดละงอง
เห็ดละง่อง
อืม
ขมบ่
ขม น้อยๆ
อันดอกอันเหลืองๆนี่เห็ดหยังนี่
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก
ดอกดำๆนี่เป็นเห็ดถ่าน
เห็ดถ่าน เห็ดอีหยังมันแซ่บกว่าหมู่บ่
เห็ดละงอง
<laughs> เห็ดละง่อง เห็ดละง่อง เห็ดละง่องนี่บ่คือขาแดงๆนี่
อืม อืม
ฮะ เห็ดละง่องคือแบบนี้
อืม
โอ้ย ดอกบ่เป็นตาแซ่บเลย ยายเพิ่นว่าแซ่บกว่าหมู่ว่าซั่นเห็ดละง่อง
แซ่บกว่าหมู่
เด้มันแซ่บจั่งใด มันเป็นรสชาติจั่งใดเห็ดละง่อง
รสชาติออกขมหน่อยๆ
บ้านนี้ยายสิเฮ็ดจั่งใดกินล่ะมื้อนี้
สิแกงกินมาแล้ว
<laughs> แกงกินร้อนๆติ
ดอกใหญ่ๆก็สิต้มจ้า
ต้ม อันผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นว่าบ่ต้องอันต้มก็ได้เพิ่นว่าแกงเลยเพิ่นว่าบ่ต้องต้มโดนเพิ่นว่า อันแม่ใหญ่อันนั้น
แกงเลยสิแกงทั้งใหญ่หลายก็ดอกมันสิกินหมด
อ้าว จักแล้ว มันหลายแฮงบ่มื้อนี้ซ้ำนี่มันสิกินบ่หมดแม่นบ่
เออมันกินบ่หมด
เห็ดอันนี้เห็ดขาวๆนี่เห็ดหยังเห็ดดินขาวบ่หรือเห็ดหยังนี่นี่ๆๆ
เฮ็ดคือกันน่ะเฮ็ดทานอืม
บ่เห็ดถ่านน่ะบ่ อ๋อ แกง มันก็หลายเติบเนาะ
อืม
กินบ่หมดก็ ต้มไว้เนาะ ต้มไว้ฝากหาคน ไปกรุงเทพ
ต้มไปกินไว้มื้อรุ่นนั่นน่ะเนาะ
อ๋อหรือไว้กินมื้อรุ่นก็ได้แกเอาแกงใส่หน่อไม้ก็ได้เนาะยายเนาะ อ่ะ
นี่เฮ็ดละงอง
ถ้าปกติอยู่ตลาดนี่เขาขายเป็นจานเนาะยายเนาะ
อืม
จานละ100จานละ50นั่นล่ะนี่อัน มีอันเพื่อนบ้านค่ะ จากบ้านปะคาเพิ่นเก็บมาให้ซื่อๆ
เก็บมา ให้ซื่อๆ
เพิ่นคิดฮอดยายซื้อเพิ่นก็บ่ขาย ดีใจหลายขอบคุณหลายๆเด้อผู้ให้ก็ได้ยายยัง ยายยังเป็นเอื้อยอยู่บ้านปะคาค่ะนะ แค่นี้แหละเนาะยายเนาะเดี๋ยวยายสิเอาไปแกงสวัสดีค่ะ
จ้า
เห็ดป่าของยายก็แกงเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อย แกงใส่ผักติ้ว